ครับเจริญพรครับญาติโยม วันนี้อาตมาภาพก็จะมารายงานความคืบหน้า ของการ สร้างอาคารศูนย์ไตเทียมวัดไผ่ล้อม นะครับ ตั้งแต่ เริ่มต้นการก่อสร้างนะครับ วิวัฒนาการ จนถึง ปัจจุบัน ตอนนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยทุกประการ พร้อมที่จะเข้าไปสู่ในการวางระบบ ต่อไป นั่นเองแต่ส่วนเรื่องของอาคาร แห่งนี้นั้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลืองานอยู่นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองประมาณเปอร์เซ็นต์ถึง 2% เท่านั้นเอง นะครับโยมจะเห็นว่าตั้งแต่เริ่มต้นมานะครับ สถานที่แห่งนี้ทั้งหมดเนี่ยครับโยมดู นะครับโยมดูนะครับว่า มันใหญ่นะครับ เพราะว่ารองรับเนี่ยในอนาคตข้างหน้าเนี่ยประมาณ60คนนะครับต่อ1รอบนะครับ โยมก็จะเห็นนะครับว่าที่เราทำมาเนี่ยทุกอย่างก็เพื่อญาติโยมทั้งหลาย คนที่เจ็บไข้ได้ป่วยโดยเฉพาะเรื่องการ เป็นโรค ไตเรื้อรังเนี่ยสำคัญนี่ป้ายอันนี้นะครับ ก็ญาติโยมก็จะรู้ทันทีว่าคือป้าย ศูนย์ไตเทียมวัดไผ่ล้อมพระอารามหลวงจังหวัดนครปฐมแห่งนี้นั่นเอง นะครับ ก็ญาติโยมมาก็จะรู้นะครับว่าสถานที่แห่งนี้คือสถานที่อะไร ก็คือศูนย์ไตเทียมวัดไผ่ล้อมพระอารามหลวงจังหวัดนครปฐมนั่นเอง นะครับ เดี๋ยวภายในนะครับโยมมาดูนะครับ เนี่ยโยมครับ เนี่ยเมื่อ ญาติโยมที่เจ็บไข้ได้ป่วยมาตรงนี้ก็เป็นที่สำหรับ ติดต่อสอบถามทุกแผนก รวมไปถึงตรงนี้นะครับก็เป็นห้อง ที่จะพบแพทย์นะครับพบแพทย์พบหมอ นะครับในการที่จะ ทำการ ตรวจฟอกไตแล้วก็แล้วแต่เนี่ยก็คือห้องนี้ก็คือห้องเป็นพบแพทย์อยู่ตรงนี้ นั่นเองนะครับนี่คือห้องสำหรับหมอเมื่อวินิจฉัยเสร็จเรียบร้อยก็จะ พูดง่ายว่าก็ส่งตัว คนไข้นั้นเข้าไปสู่ในการทำการฟอกไตนั่นเอง นะครับ นี่ในห้องนี้ ก็เป็นห้องเกี่ยวกับการเก็บ เวชภัณฑ์ทั้งหมดนะครับ เนี่ยห้องนี้ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับโยมเสร็จเรียบร้อยมาแล้วห้องนี้ห้องเก็บยาเก็บเวชภัณฑ์อุปกรณ์ต่างๆนานาในการใช้นั่นเอง นะครับ แล้วนี่ครับห้องนี้คือห้องสำคัญนะครับ ห้องนี้สำคัญมากก็คือห้องสำหรับ ล้างกรองนะครับตรงนี้เวลาทำการฟอกไตก็จะมีห้องล้างกรองไส้กรองในการล้างในการฟอกไต นั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นห้อง สำหรับที่พักของพยาบาล นะครับเนี่ยห้องที่พักห้องประชุมอะไรอยู่ในนี้หมดเลยนะครับก็จะอยู่ในนี้หมดเลย นะครับ หมดทุกสิ่งทุกอย่างครบหมดแล้วนะครับ นี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเหลืองานอีก 1% 2% เอง นะครับ นี่ในบริเวณนี้ก็คือเป็นบริเวณจุดทำงานทั้งหมด นะครับพอหลังจากมาตรงนี้ครับโยม ตรงนี้ก็คือที่สำหรับ ทำการฟอกไตของผู้ป่วยแล้ว นะครับก็จะเป็นห้องนี้ครับโยมมาดูครับ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วครับโยมพร้อมหมดแล้วนะครับ พร้อมหมดแล้วเสร็จแล้วครับเนี่ยเสร็จหมดแล้วครับโยม จะเห็นว่าเสร็จหมดทุกสิ่งทุกอย่าง เนี่ยแบบนี้ครับหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวก็เหลือแต่เอาเครื่องมาลง เอาเครื่องมาลงเนี่ยก็เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วแล้วก็ เซตระบบแต่ว่าจะใช้งานได้จริงๆก็อีกประมาณ 3-4 เดือนนะครับ เพราะว่าไอ้เซตระบบเนี่ยมันสำคัญที่สุดนะครับก็คือระบบต่างๆนานาของการทำขั้นตอนในการฟอกไตนั่นเอง นะครับเนี่ยโยมก็จะเห็นนะครับนี่ครึ่งหนึ่งก็ประมาณ 30นะครับเนี่ยประมาณ30นะครับห้องเนี้ยรองรับการฟอกไตประมาณ30คน นะครับ นี่ครับแล้วก็มาห้องนี้ครับ เนี่ยโยมดูเอานะครับ เนี่ย ครบเลยครับเต็มเลยประมาณ60นะครับถ้า ทำงานเต็มที่เลยเต็มระบบเลยก็คือประมาณ60เตียง นะครับของการทำการฟอกไตแต่ละหนึ่งรอบ นะครับ นี่คือทั้งหมดนะครับที่โยมเห็นเนี่ยคือทั้งหมดเลยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่โยมเห็นตั้งแต่เริ่มต้นไม่เป็นอะไรเลย นะครับไม่มีอะไรเลยณสถานที่แห่งนี้ นะครับ ได้ดำเนินการก่อสร้าง นะครับ มาเป็นลำดับขั้นตอน นะครับ แล้วก็ถือว่าการทำงานของ อาตมาภาพศิษยานุศิษย์ คณะสงฆ์ ได้ร่วมแรงร่วมใจ ในการที่จะทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวม และโดยเฉพาะการเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญ นะครับ นี่ญาติโยมเห็นอาตมาภาพก็ภูมิใจ แล้วก็ชื่นใจมากว่า เราทำสำเร็จแล้วนั่นเอง นี่คือสิ่งที่สำคัญนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นญาติโยมที่เห็นอยู่ครับการทำงานเนี่ยต่อไปมันจะเป็นประโยชน์แก่ ส่วนรวมนะครับของคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ เราก็จะเป็นกำลังใจให้แก่โยม สืบต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นโยมที่เห็นมาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันสมบูรณ์แบบแล้ว กับการที่สร้างศูนย์ ไตเทียมวัดไผ่ล้อมพระอารามหลวงของเราแห่งนี้นะครับเกิดขึ้นที่วัดไผ่ล้อมเราที่ของวัดไผ่ล้อมเรานั่นเอง ญาติโยมทั้งหลายที่ชมอยู่นะครับ สิ่งสำคัญมันทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวม อย่างแท้จริง การสร้างอาคารศูนย์ไตเทียมเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ป่วยที่เป็นโรคไตวายเรื้อรัง นะครับมันเป็นสิ่งที่สำคัญ โยมจะเห็นว่าลำดับขั้นตอนในการก่อสร้างเนี่ย ไม่ได้ง่ายๆครับ การขอแบบสถาปนิกขอแบบขอความอนุญาต จากเทศบาลในการที่จะจัดการก่อสร้างจะต้องมีแบบแผนในการสร้างหมดทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วก็วันนี้ อาตมาภาพคณะศิษยานุศิษย์ คณะสงฆ์วัดไผ่ล้อมร่วม มือร่วมแรง ร่วมใจกัน ทำจนสำเร็จแล้วนะครับที่เหลือก็จะดำเนิน หน้าที่นี้สืบต่อไปร่วมกับโรงพยาบาลนครปฐมนั่นเอง นะครับอันนี้ก็ขอรายงานญาติโยมทั้งหลายที่ชมอยู่ กับการที่สร้างศูนย์ไตเทียมวัดไผ่ล้อมนั้นถือว่าการสร้างอาคารนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วที่เหลือก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่จะวางระบบ ในการทำการฟอกไตนั้นสืบต่อไปนั่นเอง นะครับวันนี้อาตมาภาพก็ขอ นะครับรายงานให้ญาติโยมทราบ ความเคลื่อนไหวแห่งการสร้างศูนย์ไตเทียมวัดไผ่ล้อมพระอารามหลวงแห่งนี้นะครับก็ขอเจริญพรครับ